สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพานิชแนลนะครับวันนี้พานิชแนลก็พามาที่จังหวัดชัยนาทนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับเช้าๆอย่างนี้ที่ ตลาดบางกระเบื้องนะครับ มาแถวเขื่อนเจ้าพระยานะครับ ของขายอย่างเยอะเลยนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับ เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เราก็เดินกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็มีอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ ที่ตลาดบางกระเบื้องนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับอันนี้เพิ่งขึ้นมาเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนยังเป็นๆอยู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เป็นกุ้งแม่น้ำ โลนี่เป็นโลถุงละโลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่อะครับ
380
380เป็นๆเลยนะครับเนี่ยนะครับ ก็ท่านผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับของขายอย่างเยอะมีทั้งกุ้งแม่น้ำมีทั้งปลา เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับ380เท่านั้นเอง ตรงร้านนี้ก็ พลาดไม่ได้อีกนะครับที่ตลาดบางกระเบื้องนะครับเขาจะเป็นปลา ดุกย่างใช่ไหมครับ ไซส์ราคาเท่าไหร่มั่งครับลุง ตรงนี้นะครับ40นะครับตรงไหน50ครับ40 50 55 60นะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ หอมๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ แห้งๆช่วงนี้หน้าสะเดาด้วยนะครับ หอมมากเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นนะครับ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับก็ อันนี้จะเป็นของส่วนของกบนะครับกบนึ่งใช่ไหมครับ ดูนะครับขายยังไงเอ่ย60 บาทเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมก็มีรับยำเลยใช่ไหมครับ ก็คือ60 บาทโอ้โหนะครับนี่นะครับ
หน้านี้จะตัวเล็ก50
โอ้ดูนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับยำกบนะครับ ก็ทางร้านเขาจะทำให้เลยนะครับที่ตลาด บางกระเบื้องนะครับก็อยู่ที่หน้าโรงเรียนเขื่อนเจ้าพระยานะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ ถุงละ50 บาทแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเล็กหน่อยแต่จริงๆแล้วก็คือตัวละ60 บาท นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเลย ก็มาอีกร้านหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นไส้ย่างใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูย่างขายยังไงเอ่ย
เป็นขีดละ40 บาทเท่ากันรวมกันได้จากทั้งคอทั้งไส้
อ๋อนะครับเช้าๆอย่างนี้ที่ตลาด
บางกระเบื้องค่ะ
บางกระเบื้องนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ นี่ก็มีคุณพี่เขาคอยปิ้งย่างนะครับ
อร่อยมากครับ
นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ
เป็นไม้ละ 10 บาทจ้า
ทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม้ละ 10บาทเลยจ้า
โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับเป็ดพะโล้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำพะโล้นะครับเลือด แล้วก็น้ำจิ้ม สูตรของเขาเลยนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแอปหมูทอดนะครับนี่นะครับ ก็ที่ตลาดบางกระเบื้องนะครับ ดูนะครับร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชม ขายยังไงอะครับ ขีดละ40ดูนะครับหอมๆเลยนะครับท่านผู้ชม ครับน่าทานมากเลยนะครับดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับก็เป็นตลาดเช้านะครับท่านผู้ชมที่จะมาเที่ยวที่เขื่อนเจ้าพระยานะครับ ก็ของเขาก็อยู่ที่ตลาดบางกระเบื้องนะครับ ก็มันจะมีอยู่ตรงด้านท้ายตลาดนะครับเขาก็จะมีปลาสดๆเลยนะครับ ที่ขึ้นมาจากแม่น้ำอันนี้ก็จะเป็นปลากายนะครับอันนี้ปลาอะไรอะครับพี่ โอ้ปลากานะครับดูนะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นปลานิลนะครับของสดๆเลยนะครับดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นปลาอะไรอะครับ ดูนะครับปลาสวายโลเท่าไหร่อะครับ
ถ้าตัวใหญ่โลละ50ตัวเล็ก45
โหดูนะครับมาสดๆเลยนะครับเอาต่อไปเลยอันนี้ก็ นี่ปลาม้าที่ว่าเขามีเสียงร้อง นี่นะครับปลาม้านะครับที่ท่านผู้ชมไม่เคยเห็นนะครับเขาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นปลาอะไรครับ อันนี้ก็ปลาสวายนะครับ อันนี้ โอ้นะ โอ้ดูนะครับท่านผู้ชมมีหลายๆสายพันธุ์เลยนะครับดูนะครับอันนั้นก็จะเป็นปลา โหลดแล้วก็ต่อไปก็เป็นโอ้นะครับ ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับที่ตลาด นัดบางกระเบื้องนะครับเช้าๆอย่างนี้นะครับน่าเดินมากเลยนะครับก็สนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นกบนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นปลาแห้งนะครับ
สังกว่าเท่าไหร่ครับ
มีทั้ง
24ครับ
ผักสดๆเลยนะครับดูนะครับท่านผู้ชม
ทำให้นะครับ
นี่นะครับก็ ตลาดก็เริ่มจะวายแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ มีอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาม้านะครับเนี่ยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมปลาเยอะมากเลยนะครับ เป็นปลาอะไรอะครับป้า โอ้ปลาอะไรเอ่ยปลาสวายใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาม้านะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับนี่ก็เป็นปลาม้าไซส์อย่างใหญ่เลยนะครับ
ไซส์นี้6 โลครับ
6 โลนี่ราคาเท่าไหร่อะครับ
โลละ500ครับ 3,000 บาทครับ
โอ้นะครับเนี่ยครับนี่เป็นปลาม้าไซส์ใหญ่นะครับหายากเลยใช่ไหมครับ เนี่ยดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลากดคังใช่ไหมครับอันนี้ก็ไปเรื่อยก็เป็นปลาลิ้นหมาใช่ไหมครับดูนะครับ นี่นะครับก็อันนี้เห็นพี่เขาบอกว่าเป็นปลาน้ำเงินปลาแดงนะครับ นะครับ อันนี้เป็นปลาม้าอีกไซส์หนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม
อ่า
ก็ ที่ตลาดบางกระเบื้องนะครับ ที่เขื่อนเจ้าพระยานะครับวันนี้ก็มาเจอป้าอีทนะครับ ก็ป้าอีทก็ขายปลาเหมือนเดิมนะครับ
จ้าเหมือนเดิม
ช่วงวันจันทร์ถึงวันเสาร์ก็อยู่ตลา
เช้า
ดเช้าที่
เขื่อนเจ้าพระยา
เขื่อนเจ้าพระยานะครับตรงนี้ก็เป็นเขื่อน บางกระเบื้องนะครับก็อยู่มาทาง โรงเรียนเขื่อนเจ้าพระยาใช่ไหมครับเนี่ยนะครับก็
มาโรงเรียนเขื่อนเจ้าพระยา คือจะเป็นตลาดบางกระเบื้องใหญ่
เขาเป็นไอดอลของ ประชาชนเลยนะครับเนี่ยนะครับ แก จะมาขายทุกๆวันใช่ไหมครับ
จ้าทุกอาทิตย์
ปลาสดๆ
ทุกอาทิตย์แล้วจากที่เขื่อนก็ทุกวัน
โอ้นะครับ
ยันวันเสาร์
อันนี้ก็เป็นปลาอะไรเอ่ย
ปลาบึกครับ
ปลาบึกนะครับท่านผู้ชม หนักประมาณเท่าไหร่อะครับ
15 โล
นี่ประมาณ15 โลแต่คราวที่แล้วเนี่ยพานิชแนลก็ไปที่เขื่อนเจ้าพระยานะครับก็ 20 โลใช่ไหมครับตอนนู้น
ตัว 20ตัว ตัว20กว่าโล
แกจะมาทุกวันนะครับก็มีอะไรก็ติดต่อกับ
ไปได้
ป้าอีทได้เลยนะครับ
ตัว
ก็เช้านี้หมดไปเยอะไหมครับ
เยอะเยอะอยู่
โอ้นะครับเดี๋ยวมีอะไรนอกจากปลาบึกแล้วปลาอะไรอีกครับ
ปลาบึกมีปลาแดงปลาขาวปลาติโพปลากด้
โอ นะครับนะครับอันนี้ก็ที่ร้านป้าอีทนะครับ ป้าอีทครับอันนี้ปลาบึก
ปลาบึกครับ
โลเท่าไหร่อะครับ
130
นี่นะครับ130นะครับไซส์ใหญ่ๆอันนี้ก็เป็นปลาสวายนะครับท่านผู้ชมสังเกตได้นะครับมาดูใกล้ๆครับ
ปลาสวายโล60
เนี่ยนะครับ ปลาสวายเนี่ยครับเขาจะมีฟันใช่ไหมครับ ปลาบึกเนี่ยเขาจะไม่มีฟันเลยนะครับเนี่ยครับดูนะครับท่านผู้ชม
ปลาที่ปลาบึกหั่น
สังเกตได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นปลาสวายเนี่ยครับเขาจะมีฟันแหลมๆเล็กๆนะครับ เนี่ยเป็นปลาบึกเนื้อแท้ๆเลยนะครับเป็นปลาแม่น้ำเลยนะครับเนี่ยเขาจะไม่มีฟันเลยนะครับ ดูนะครับตัวสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม พลาดไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็โลละเป็นตัวนะครับ
โลละ130 จ้า
นะครับโล 30แล้วถ้าหั่นแล้วครับเท่าไหร่ครับ
ถ้าหั่น 180จ้ะ
180นะครับต่อไปเลย อันนี้ก็เป็น
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนนะครับดูนะครับท่านผู้ชม
ปลาแดง
ปลาเนื้ออ่อนนี่โลเท่าไหร่ครับป้า
ถ้าเป็นโลละ 480ขีดละ50
โอ้
บาท
โลละ480นะครับ
ปลาเขื่อน
นี่นะครับปลาเขื่อนเลยนะครับโอเคครับ ปลาอะไรครับว่า
ปลากดคังจ้ะ
โอ้นะครับปลากดคังนะครับก็ขึ้นมาจากน้ำมากี่ชั่วโมงอะครับว่า
จ้ะ คือตี 4
เนี่ยนะครับก็ ตอนตี 4ก็ยังเป็นๆอยู่ใช่ไหมครับ
จ้ะเป็นตายแล้วตอนนี้
แต่นะครับปรากฏ เขาแบบยังเนื้อนิ่มๆสดๆอยู่เลยนะครับเนี่ยแหละครับ แอนดูนะครับดูไกลๆเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ปรากฏคังใช่ไหมครับดูนะครับ ต่อไปเลยอันนี้ก็เป็นปลาอะไรครับป้า
ตาตะโกกแม่น้ำตะโกก
ปลาตะโกกใช่ไหม ปลาตะโกกนะครับท่านผู้ชม เป็นปลาตะโกกแม่น้ำเลยนะครับนี่นะครับเกล็ดใหญ่ๆอันนี้เข้าไปทำอะไรครับ
ต้มยำ
ต้มยำเลยนะครับ
ทำน้ำยา
อ๋อนะครับ
ต้มเค็มต้มส้ม
ป้าเขาบอกว่าทำน้ำยานะครับต้มเค็มต้มส้ม หลายๆอย่างเลยนะครับปลาตะโกกบ้านเรานะครับโอ้นะครับ
อร่อยนะ อร่อย
อันนี้ก็เป็นปลา สวาย นะครับในช่วงสุดท้ายนี่นะครับก็พลาดไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ที่มาที่เขื่อนเจ้าพระยานะครับเขาจะมีตลาดเช้านะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเริ่มเปิดตั้งแต่ตี 4นะครับส่วนวันอาทิตย์ ขับรถเลยมาหน่อยนะครับที่เป็นตลาด
บางกระเบื้อง
บางกระเบื้องนะครับอยู่ตรงหน้าโรงเรียนเขื่อนเจ้าพระยานะครับ ก็มาเจอกับป้าอีทเขาได้เลยนะครับป้าอีทครับมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ฝากให้มาช่วยซื้อปลากันหน่อย
นะครับ
ปลาแม่น้ำเราจะให้กินอร่อยนะ
ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับเนี่ยป้าอีทตัวจริงนะครับก็เป็นไอดอลของ ลูกหลานนะครับก็ มาเจอกันได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับพานิชแนลขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพานิชแนลด้วยนะครับขอฝากด้วยครับที่ตลาด
บางกระเบื้อง
บางกระเบื้องนะครับอยู่ตรงหน้าโรงเรียนเขื่อนเจ้าพระยาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ